ค่ะพาไปดูอีกหนึ่งกระแสข่าวนะคะที่ต้องบอกเลยว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้แจ้งเตือนไปยังพี่น้องประชาชนสำหรับใครที่ใช้โซเชียลมีเดียแล้วก็มีการแชร์โพสต์ ตอนนี้ค่ะให้มีการตรวจสอบอย่างชัดเจนเพราะอาจจะโดนคดีพรบคอมพิวเตอร์กันได้ค่ะหลังจากมีผู้โพสต์เสาไฟฟ้าแรงสูงในเขตพื้นที่ตำบลบ้านแหรเนี่ยค่ะถูกโค่นด้วยแก๊สจำนวน 19 ต้นซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวเท็จค่ะ จากกรณีค่ะที่มีผู้ใช้ Facebook และก็สื่อสังคมออนไลน์ค่ะได้นำเสนอข้อมูลที่ไม่ถูกต้องว่ามีเสาไฟฟ้าแรงสูงพื้นที่ตำบลบ้านแหรอำเภอธารโตจังหวัดยะลาจำนวน 19 ต้นค่ะถูกโค่นด้วยแก๊สเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายนที่ผ่านมาซึ่งก็อาจจะเป็นการสร้างความตื่นตระหนกให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่โดยฝ่ายความมั่นคงจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ยืนยันนะคะว่าคนร้ายเนี่ยก่อเหตุลอบโค่นเสาไฟฟ้าแรงสูงในจังหวัดยะลาเพียง 3 ต้นเท่านั้นไม่ใช่ 19 ต้นค่ะซึ่งเป็นต้นนะคะที่ 17 18 และ 19 ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการเพิ่มกำลังตรวจสอบแล้วก็วางมาตรการป้องกันในจุดล่อแหลมเพิ่มมากขึ้นแล้วด้วยเพราะการล้มเสาไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยถือว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงที่ส่งผลกระทบต่อประเทศค่ะแล้วก็ประชาชนโดยตรงโดยเฉพาะในเขตพื้นที่ของอำเภอเบตงค่ะที่เป็นพื้นที่เศรษฐกิจชายแดนใต้ ทางนี้ค่ะก็ขอความร่วมมือนะคะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลข่าวสารแล้วก็ตรวจสอบจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้และกรุณาอย่าส่งต่อข้อมูลเป็นเท็จเนื่องจากอาจจะมีความผิดตามพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ปี 2560 มาตรา 14 ได้ค่ะระวางโทษนะคะจำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับซึ่งทางนี้ค่ะหากพบเห็นการกระทำความผิดในรูปแบบนี้แจ้งข้อมูลเท็จก็สามารถแจ้งไปได้ค่ะที่ 191 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ